สวัสดีจ้าบ่ได้พ้อกันโดนเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ลูกชาย มื้อนี้ยายแนทสิพามาเบิ่ง ในถาดมื้อนี้เฮามีอีหยังแหน่ ไปเบิ่งกัน นี่เด้อ อันนี้เฮาขายปกติอยู่แล้ว แล้วก็ไข่มีเนื้อ เนื้อมีเอ็นเล็กน้อยเด้อจ้ะ แล้วก็มีไข่ อันนี้เป็นเอ็น เอ็นล้วนๆเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เอ็นเด้อจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นหนวด อันนี้ก็สิเป็นโตเด้อจ้า เตาเฮาก็ติดแล้ว เบิ่งน้ำจอกน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวเค็ม อันนี้เด้อซีฟู้ด อันนี้ก็น้ำจิ้มหวาน ผู้ใดมัก นี่เด้อ นี่ มีทั้งเป็นโต แล้วก็มีไข่ แล้วก็เป็นเนื้อเด้อ เป็นหนวด อยู่ในนี้ เด้อ เอาน้ำแข็งใส่ไว้ เนาะ จ้า ยายแนทก็พาเบิ่งแล้วเนาะ มีอีหยังแหน่ มื้อนี้ก็ สิมีหลายแหน่ แต่ปกติแล้วก็สิมีสามอย่างนะจ๊ะ มีไข่ แล้วก็มีเนื้อปนเอ็น แล้วก็มีเอ็น เอ็นล้วนก็สิมีบ่หลายดอกจ้ะ บ่ฮอดสิบไม้ดอก <laughs> ทางมือเนาะ ก็มีเงินหลายๆจึงสิเอามาลงใหม่เด้อจ้า มื้อนี้กะ ขอบพระคุณหลายๆ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ยายแนทแหน่เด้อ คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เป็นจั่งใด บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้ว ย้านพี่น้องป้องปายซุคนสิลืมเนาะ <laughs> จ้า จั่งใดจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายแนทแหน่เด้อ กับช่องเฮ็ดไปเรื่อยกับยายแนทเนาะ ภาษาไทยทำไปเรื่อยกับยายแนทนะจ๊ะ ขอบพระคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย